สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ในเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับเป็นการเรียนรู้ของ สายชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเรามาดูนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะนักเรียนจะต้องสามารถ คำนวณหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับโดยการใช้สูตรได้นะ อันนี้นะครับจุดประสงค์ที่นักเรียนต้องรู้นะครับวันนี้ เรามาดูเลยครับว่าเราจะ มาหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวได้ยังไงครับและสูตรในรูปสูตรหาของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ เป็นสูตรยังไงนะ อ่ามาดูนะครับ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวครับเป็นลักษณะนี้เนาะเดี๋ยวขอ เด็กแป๊บนึงนะครับ ซึ่งลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับก็จะเป็น รูปที่มีนะครับ เส้นนะครับที่อยู่ติดกันนะครับยาวเท่ากันนะครับ สองคู่เนาะก็คือเป็นคู่เส้นสั้นกับคู่เส้นยาวนะครับแล้วก็มีลักษณะพิเศษคือ อ่าเส้นทแยงมุมครับตัดกันเป็นมุมฉากนะครับอ่า ทีนี้ครับครูขออนุญาตนะครับลากเส้นนะครับ รอบกรอบ ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับโดยอาศัยขนานกับเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับเส้นที่หนึ่งนะครับ เส้นที่สองนะครับ เส้นที่สาม เส้นที่สี่นะครับจะสังเกตได้ว่านะครับเส้น ด้านข้างนะครับในแนวตั้งทั้งสองเส้นจะขนานกับเส้นทแยงมุมนะครับ เส้นในแนวตั้งเหมือนกันนะครับแล้วก็ เส้นในแนวนอนทั้งสองเส้นนะครับก็ขนานนะครับกับ เส้นนะครับทแยงมุมนะครับเส้นในแนวนอนเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้ นักเรียนจะสังเกตได้ว่านะครับเส้นที่เราขีดนะครับ รอบ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ เป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอ่านะครับ น้องจะเป็นลักษณะนี้เลยนะทีนี้ครับบริเวณสีฟ้านี่คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอ่านี้นะครับ ซึ่งเราจะใช้ในการอ้างอิงนะครับในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับอ่ะตรงนี้เนาะเราไม่ได้หา เรามาดูครับว่า ถ้าเราเปรียบเทียบกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวแล้วนะครับมันจะ ดูลอง อ่าครับพื้นที่สีเขียวครับเป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวถูกไหมอ่าแต่พื้นที่สีฟ้าเดิมนะครับทั้งหมดเป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เมื่อเราสังเกตแล้วครับถ้าเราเปรียบเทียบกันแล้วเนาะเราจะสังเกตได้ว่าอะไรครับ อ่ารูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวครับเป็นครึ่งหนึ่งนะครับของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอ่านะครับก็จะสังเกตได้ง่ายเลยนะทีนี้ครับเรา ได้การทำการเปรียบเทียบนะครับในลักษณะการ วาดรูปแล้วนะครับเรามาดูครับว่าเราจะแทนค่านะครับ บนสูตรนะครับจะเป็นยังไงนะโดยอ้างอิงนะครับสูตรการหาพื้นที่นะครับของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับที่ว่า ความกว้างคูณความยาวเนาะความกว้างก็คือด้านนี้นะครับแล้วก็ความยาวคือด้านนี้นะนะครับอ่ะ ทีนี้ จากรูปเราก็รู้แล้วนะครับว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวครับมีพื้นที่ครับเป็นเศษหนึ่งส่วนสองของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ทีนี้เราก็เลยเอาอะไรครับ เนาะสมการนะครับ ของรูปสี่เหลี่ยมรูปของผืนผ้านะครับมาแทนบริเวณตรงนี้เลยนะครับของสูตรของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับก็จะได้ว่า รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวครับเนาะเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสอง คูณกับความกว้างคูณกับความยาวนะครับ ทีนี้ครับ เมื่อเป็นนี้แล้วเราลองดูครับความกว้างของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะก็คือบริเวณข้างบนนะครับหรือข้างล่างก็ได้นะครับ ซึ่งมันขนานกับเส้นทแยงมุมในแนวนอนใช่ไหมครับเส้นเส้นนี้เนาะครูขอเรียกว่าเป็นเส้นทแยงมุมเส้นที่หนึ่งแล้วกันนะ แล้วก็ความยาวครับคือ ตรงนี้ใช่ไหมครับขนานกับตรงนี้นะถ้ามันขนานกันแล้วดูสังเกตดีๆนะครับมันมีขนาดเท่ากันด้วยนะครับมีความยาวเท่ากันด้วยดังนั้นเราสามารถอ้างอิงนะครับอ้างอิง เส้น นะครับ ความกว้างตรงนี้ในความยาวตรงนี้ครับอ้างอิงมาจากเส้นทแยงมุมของ รูปว่าวได้เลยนะเมื่อเรา เปรียบเทียบได้แล้วมันเท่ากันใช่ไหมครับหรืออ้างอิงเส้นกันได้เราก็จะได้ว่านะครับ สูตรของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวครับ เป็นสูตรนี้เลยนะก็คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณกับผลคูณของเส้นทแยงมุมนะครับซึ่งเราก็ได้จากสูตรของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเมื่อกี้ว่าเส้นทแยงมุมของ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับเนาะก็เป็นเส้นเดียวกันนะครับ กับเส้นความกว้างกับเส้นความยาวของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองนะครับเราก็รวบกันเลยนะครับว่าเอาเส้นทแยงมุมมาคูณกันเองเลยนะครับก็คือ สองเส้นนี้ใช่ไหมเอา สองเส้นนี้เนาะ นะครับสองเส้น ทีนี้ครับเราได้สูตรแล้วนะครับ ในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวต่อไปนะครับเราก็จะ มาลองใช้สูตรนะครับที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวดูอ่ารูปแรกนะครับ อ่าเขากำหนดให้แล้วครับว่า เส้นนะครับทแยงมุมในแนวตั้งนะครับ ยาวเท่ากับสิบหกเซนติเมตรแล้วก็เส้นทแยงมุมในแนวนอนยาวเท่ากับเจ็ดเซนติเมตรนะครับอ่ะทีนี้เราก็ไปดูครับ ถ้าเราแทนสูตร อ่าได้สูตรมาแล้วเนาะแทนเลยครับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ ผลคูณของเส้นทแยงมุมอ่าอ่านะครับ ก็จะได้ว่า เศษหนึ่งส่วนสองครับคูณกับเส้นทแยงมุมอ่าเส้นแรกครับก็คือเจ็ดเซนติเมตร แล้วก็คูณกับเส้นที่สองก็คือสิบหกเซนติเมตรนะครับ ต่อมานะครับ เนื่องจากการคูณนะครับสามารถการคูณเศษส่วนเนาะสามารถตัดทอนได้อ่ะเราก็ตัดทอนก่อนเลยก็คือตัดทอนสองกับสิบหกครับ เอาอะไรมาตัดเอ่ยอ่าเอาแม่สองมาตัดนะครับเนาะแม่สองตัดสองเหลือหนึ่งตัดสิบหกเหลือ แปดนะครับอ่าได้ตามนี้นะอ่าทีนี้ครับเราก็สามารถเอามาคูณก็ได้นะครับเนาะเอาบริเวณที่เป็นตัวเศษนะครับคูณกับจำนวนเต็มอ่าแล้วก็หารด้วยตัวส่วนเนาะนะครับก็เป็นหนึ่งคูณเจ็ดคูณแปดได้ อ่าห้าสิบหกหารด้วยหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบหกนะครับเนาะคำตอบก็จะได้เป็นห้าสิบหกตารางเซนติเมตรนะครับอ่าอย่าลืมหน่วยนะครับเนาะพื้นที่นะครับจะมีหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะหรือ อาจใช้ว่าเป็นเซนติเมตรยกกำลังสอง นะครับสำหรับถ้าเป็น ภาษาอังกฤษนะครับอ๋ออ่ะต่อมารูปที่สองครับ อ่ะรูปที่สองนะครับนี่ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับมัน อาอาจจะไม่เหมือนรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับเราก็ต้องสังเกต ลักษณะโดยรอบนะครับจริงๆมันก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสังเกตง่ายๆครับว่ามีเส้นนะครับเป็นไงครับที่อยู่ติดกันนะครับมีขนาดเท่ากันเนาะสองคู่นี่คู่ที่หนึ่ง ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็คู่ที่สองนะครับแล้วก็มีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคืออะไรครับ เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะครับอ่าเนาะอ่ะทีนี้ครับเขาได้กำหนดเส้นทแยงมุมมาแล้วครับว่า เอ ซี ครับคือเส้นนี้เนาะ ยาวแปดเซนติเมตร เส้น นะครับ บี ดี ยาวสิบห้าเซนติเมตรนะครับอ่ะทีนี้เราก็มาหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเลยอ่ะโดย แทนสูตรนะครับก็จะได้ว่า พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับผลคูณของเส้นทแยงมุมอ่ะเราก็แทนค่าเลยครับ เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับแปดแล้วก็คูณกับสิบห้านะครับ อ่าแล้วก็อะไรครับ ทำการตัดทอนเลยนะครับ อ่าสาทรครับสองกับแปดใช่ไหมเอาอะไรมาตัดครับเอาสองมาตัดนะครับสอง หนึ่งเป็นสอง สอง สี่เป็นแปดนะครับเราก็จะได้เป็นอย่างนี้นี่ครับตัวที่เราจะดำเนินการต่อก็เป็นอะไรครับเอาหนึ่งคูณกับสี่แล้วก็คูณกับสิบห้านะครับอ่าแล้วก็หารสุดท้ายหารด้วยหนึ่งเนาะอ่าลองคูณแล้วก็หารดูนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น อ่าหนึ่งคูณสี่เป็นสี่คูณกับสิบห้าเป็นหกสิบหารด้วยหนึ่งก็จะกลายเป็นคำตอบเท่ากับหกสิบตารางเซนติเมตรนะครับ อ่านะครับจากที่เรียนมาเนาะนะครับ ทั้งการหาสูตรนะครับโดยอ้างอิงนะครับ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเราก็ได้สูตรมาแล้วนะครับแล้วก็เราได้นำสูตรตรงนี้นะครับมาหาพื้นที่เนาะอ่าก็ค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็ง่ายต่อการคำนวณ ในการหาพื้นที่นะครับแล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องต่างๆได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ การสอนนะครับ เรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้านะครับก็จะแสดงวิดีโอนะครับเรื่องต่างๆต่อไปสำหรับวันนี้ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ